ข่าวนี้ก็กรณีจากสืบเนื่องนะพี่ธงธงมกจ๊กนะนักแสดงตลกชื่อดังครับที่เกิดอุบัติเหตุไปขับรถเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ช่วงกรกฎาคม68ที่ผ่านมาก็ช่วงกลางปีนะพี่นะ
อืม อืม
ทีนี้คู่กรณีวัย19ปีเนี่ยเขาเจ็บสาหัสครับ
บอกเลยว่าเจ้าตัวนะก็ตกใจถึงขั้นเป็นลมนะในที่เกิดเหตุ
ครับ
ล่าสุดเรามาเจอพี่ธงธงค่ะอัปเดตเรื่องราวหน่อยแล้วก็ได้ยินคำว่าเตรียมบวชแก้บนสิ้นปีนี้ด้วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเชิญพี่ธงธงค่ะ
ครับ
พี่อะเริ่มขับได้แล้วในอาทิตย์แรกนี่ขับไม่ได้เลยเพราะระแวงมอเตอร์ไซค์ไปหมดออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วน้องก็ตัดไหมแล้ว happy ทั้งสองฝ่ายแล้วเรียบร้อยค่ะตอนที่อยู่โรงพยาบาลเหรอคะ อาการเขาก็แบบโคม่าคือสาหัสแหละค่ะแต่ว่าวันรุ่งขึ้นพี่ก็ไปดูตั้งแต่เช้าเลยนะเราเห็นแล้วเราตกใจเราไม่เคยเจออย่างนี้สิ่งสำคัญก็คือฉันได้บนเนาะตอนที่เห็นเขาตอนแรกแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมอ่ะเนาะบอกว่าเดี๋ยวถ้าน้องมีชีวิตอยู่รอด เราจะบวชให้7วันได้กำหนดวันบวชแล้ววันที่5ธันวาที่บุรีรัมย์ซึ่งพี่ก็จะไปบวชวันที่25และบวชแล้วเข้ากรรมฐานเลยคือเป็นโชคดีของพี่อย่างหนึ่งนะคะว่าทางญาติหรือคู่กรณีคุยกันง่ายตกลงกันง่าย
คุยกันง่ายตกลงกันง่ายคู่กรณีถือว่าแคล้วคลาดแล้วก็สำคัญถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะพี่ธงธงนะ
อืม เออใช่
แล้วก็น้องก็พอรู้ว่าการดีขึ้นแล้วก็โล่งใจ
ใช่นะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
กับการที่แกจะบวชนะในช่วงปลายปีนี้นะครับธรรมะธรรมโมอยู่แล้วด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะ อืม